สวัสดีครับมาอยู่กับผมต่อเจริญทรัพย์รับถมที่นะครับ วันนี้มาดูน้องบ๋อมแบ๋มดั้มซิ่งขับแมคโครครับ ถอยไปถอยไป ถอยหลังถอยหลัง อยู่กับเจ้า PC 60-5 นะครับ ตักลูกลังครับวันนี้20 รถพอแล้วครับกลับไปนอนเวร ฝีมือ เพิ่งหัดขับ โน่นครับผู้กำกับการนั่งอยู่ตรงโน้นครับเสื้อสีฟ้าๆ อันนี้ลูกสาวคนโต ถอยถอยถอย เดี๋ยวเขา อีก ลูกรังแข็งนะครับ ลูกรังสวยมากครับบ่อนี้ จองไว้เรียบร้อยงานหน้าฝน น้องบ๋อมแบ๋มดั้มซิ่งมาขับแมคโครครับวันนี้ ดูหน้าตาจริงจังจริงๆเลย หน้าตาเคร่งเครียด ห่วยคือขั้นยายไปเรื่อยแต่นอกันแท้นี่ ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับ ยังสู้น้องไม่ได้น้องนี่ตักคล่องกว่านี้ อันนี้น้องไปนั่งรถดำ น้องบอมแบมสาวดัมซิ่ง ตักไปแล้ว มันเป็นแต่ซื้ออยู่บ่เลยนี่ <laughs> อย่าเราไปสุดๆในที่แขนนะ พอ พอ เอ้าบาดนี้สิป่านไปยังไดบาดนี้ เด็กคนนี้อนาคตไกลครับ ช่วยพ่อแม่ทำงาน ลูกเขาเจ้าคือสอนได้ดีแท้ ลูกเขาตี ตั้งใจทำงานปิดเทอมครับมาช่วยพ่อ ตักดินขับรถดำ ช่วงเวลาว่างหาตังค์ช่วยพ่อ ดูหน้าตาจริงจัง กับการทำงานมากเลย จริงจังเกินไปหรือเปล่า ส่งยิ้มหวานหน่อย แมคโครคันนี้แอร์รุ่นแอร์ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติธรรมชาติ พอแล้ว จอดไว้หันละจิตตักให้อีกสองรถ
สองเลย
ผ่อนคันเร่งลงในตี
เดี๋ยวตัดใหม่ก่อน
รอรถดำครับ
หอนหลายหอนหลาย
บอกว่าติดแอร์ให้เด้อ
เออเออ เอ๊ะทำนี่ก็เย็นและล่ะ
นะแอร์ธรรมชาติขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ